ສະບາຍดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เช้าๆประมาณหกโมงหกโมงไปนะทุกคนมื้อนี้เราตื่นมาแต่เช้าๆกันเลยว่าสิไปสวนแล้วก็ตอนนี้นี่เราได้มาแวะเอากกล้วยอยู่แคมทางทุกคนนี่อันนี้นี่เป็นกกล้วยที่อยู่นี่แถวดงมะคายเลยนะทุกคนบอนที่ว่าไอ้แน่มาถ่ายคลิปกับยูแจนั่นแหละนี่ตลาดนี้เนาะตลาดดงมะคายนี่มื้อนี้เราก็มาแวะเอากกล้วยที่อยู่แคมทางนี้กาว่ามีเจ้าของบ่เขาเจ้าก็น่าจะบ่เฮ็ดหยังไดเพราะว่าโซนนี้เขาเจ้าสิเฮ็ดเป็นโซนขยายเส้นทางเนาะทุกคนสิเฮ็ดเป็นโซนขยายทางแล้วก็อาจจะมีอหย่างจักอย่างนี่แหละบ่ฮู้นำเขาเพราะว่าแต่ก่อนนี่สิเป็นห้านค้าเนาะบริเวณนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่เขาเจ้าถูกไฟไฟไหม้เทื่อนึงแล้วก็เลยแบบว่ายกเลิกเลยแถวนี้นี่บ่มีการค้าการขายอหย่างเลยแล้วก็บ่ฮู้กันว่าเขาเจ้าสิมีเป้าหมายเฮ็ดหยังนี่เนาะมื้อนี้เราเลยมาแวะเอาต้นกล้วยที่ว่าอยู่นี่ก่อนสิเอาไปปลูกซ้ำอยู่ดินหั่นเพราะว่ามันมีดินบางบางจุดที่ว่าพวกเรายังบ่ทันได้ไปใส่เทื่อใจแท้ก็อยากได้ตัวนี้นำ <laughs> หนึ่งกกสองกก
นี่
อ่าบ่เฮ็ดละ
นี่
น้ำเด้อเฮ็ดป้ายบ่นี่บ่เกี่ยวเด้อนี่เด้อ <laughs> สวมรอยฟ้าทุกคนแล้วก็ว่าสิเอากกนั้นอีกกกหนึ่งโอเคเราไปเจอกันอยู่สวนมาอีกแล้วทุกคนมักขนาดกะลารถคันนี้ <laughs> มันไปแปลงห้านเก่าขนาดทุกคนประมาณสามเดือนนี่แหละเพราะว่าเขาเสียเงินไปหลายแล้วเขาก็อยากไปแปลงคิดว่าเขาสิรับประกันหยังให้หั้นนะไปแปลงสามเดือนแล้วยังมีปัญหาบ่อนเก่านั่นแหละมื้อนี้ก็เลยมามาแปลงห้านนอกๆพี่เอาที่จริงก็ขี่รถตอนไปสวนนี่แหละแล้วก็น้ำมันตัวตัวกล้องนั่นน่ะมันหยุดเนาะทุกคนเนาะก็เลยว่าโอเคตัดปัญหาเลยมาแปลงไว้ก่อนเลยเดี๋ยวมาสิไปกันใหญ่กว่านี้สิซะตอนนี้ก็ตอนเช้าๆอยู่เขาเลยแบบว่ามาถ้าแปลงรถในหนึ่งก่อนเราก็จึงไปเนาะ นี่เนาะทุกคนเนาะมาเปลี่ยนห้านใหม่ฮู้ซี่ปะเปลี่ยนแต่ดุนละที่จริงนะตัวได้มาถามห้านนี่ตั้งแต่ทำอิฐแล้วนะทุกคนถามแล้วก็เขาเจ้าว่าน่าจะได้เปลี่ยนไลน้ำมันเครื่องโอ้โหเสียหัวแบบสร้างเขามักง่ายนะเขาบ่กวดนะที่จริงนะตัวนี้นะเพื่อนว่านะตัวนี้ที่ว่าเขาเปลี่ยนนะเห็นบ่ตัวนี้นี่มันบ่ได้เพบ่ได้เป็นหยังแล้วก็ตัวแรกท้ายทั้งลุ่มก็บ่เป็นหยังเอาเป็นว่าตัวเสียเงินประมาณ สองสาม ล้านที่จริงนี่เพิ่นว่านะเสียเงินบ่ฮอด สองแสน กีบเจ็บใจบ่เจ็บใจได้แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้เนาะทุกคนเนาะเพราะว่าตั้งใจเลยวันนี้คันว่ามันมีเสียงตั้งใจมาห้านนี้เลยเพราะว่านะสุดก่อนก็ได้มาลมเพิ่นไว้แล้วนะแต่ว่ามันไกลโพดมันมีเสียงอีแอดแอดแล้วตัวระยะมันมาสิบ่ฮอดนะมันไกลแน่นะเพราะว่าทางไปสวนเดมื้อนี้ก็ทางมาสวนแล้วก็ตัวก็ได้ขี่รถแล้วก็โค้งกลับมามาหานี่เพราะว่ามันเริ่มมีเสียงนะที่จริงมันบ่ได้เริ่มมีแฮงดอกแต่ก็คันมันเริ่มมีแล้วก็เลยมาเลยนะแล้วก็ที่เพิ่นเปลี่ยนก็คือมีสายพานตัวนี้ทุกคนสายพานตัวนี้เพราะว่ามันมันบ่เข้าร่องแล้วมันลุบเพิ่นว่าแล้วก็ตัวนะดำๆตัวมันสายต่อมานี่นะมันล่มแค่นี้เปลี่ยนประมาณสองอย่างนี่แล้วก็ไล่น้ำมันเครื่องไล่น้ำมันตัวนั้นแล้วก็จบซื่อๆเฮ้ยบ่น่าเลยที่แหละทุกคนคันว่าแปลงถือถือบ่ถูกสร้างสร้างที่ว่าบ่ฮู้สาเหตุแล้วก็แปลงไปมั่วซั่วนะเฮ็ดให้เราเสียเงินล้าแล้วก็บ่ดีอีกตายเบื่อแล้วทุกคนอุตส่าห์ไปละแปลงรถมาแล้วไปซื้อเครื่องอ่าเป็นไม้เป็นส้วมมารถมาคาอยู่นี่อีกเดี๋ยวได้สองคนคันพ่อมานี่นั่งให้เลย <laughs> ไปถอยหลังเต็มกำลังได้อยู่ดอกอยู่นะอ้าขวบบอกหลาย
ที่เดี๋ยว
นี่
แหลกมาชวนนะ
ต่อเนี่ยเอารถออกนี่ก่อน ฮู้ออกไปทางเก่าเพราะน้ำไหลโพดทางนั้นรู้สึกว่าฝนตกแห้งๆเบิ่งนี่
เออน้ำหลังมือ
ไปออกไปทางเด้อต่อเยอะกันไปบนนั้นพอลุบลงนี่สะเวนเลยนี่ อ่ากระเสือเล็กพี่หูกระเสือเล็กหนึ่ง
สองสองก็ได้
บวกทุกคนดิอ่าบวกกลับไปตั้งรักดีๆหน่อยพอ กลับไปตั้งรักก่อน
เออ
ออกไปทางเก่ามันจะไหนพอ
เนี่ยมันไปบ้านว่าคือบ่ได้ยี่สินี่มันจะไปคุ้มหันเนี่ย
ไปเล็งบันหนึ่งเล็งจวดเลยไป เสื้อเล็กหนึ่งเอาแห้งก็บอก เล็งเลยไปบนเก่านะ อ่ามาบนนี้ซ้ำ เอ้ย การการหายเจอ อ่าน้ำมันหงถึงได้นี่พอ ตายตายตาย
มาบ่ได้เนี่ยรถ
ต้องได้ไปแปลงทางเหรอคุณวะ ไปแปลงทางอยู่ถึงพุ่นไปทางเขาพุ่น รถหากล่างมืดเลย โอ้ ลำบากนิดนึงเนาะที่จริงหนทางมันอยู่แคมหัวพุ่นน่ะทุกคน อยู่แคมหัวแล้วมันออกมานี่ เห็นบ่แคมหัวมาแล้วมันออกบนนี่นี่เห็นบ่บนแจนี่ บนนี้นี่ หนทางมันแท้ๆเลย แต่เขาเจ้ายังบ่ทันแปลงเทื่อ แต่ว่าบนนี้นี่ถึกแล้วเส้นทางมันนี่บน บนที่เขาเฮ็ดอยู่แล้ว รู้สึกว่าน้ำมันขังหลายแล้วมันก็เห็นดินมันอ่อนโพดเดี๋ยวนี้ เบื้องส่วนยางพาราเอ้ยส่วนมันต้นเขา งามงามเดี๋ยวนี้ เออค่อยๆเดินมีใหม่ด้วย
เออ
ลุยขนาด
เออว่าจิมา
เอาขี้ดินซะนี่
ว่าจิมาแล้วเอาแป้งสองแผ่นฟ้าบ่ได้แป้งหรอว่ารถป้าบ่ได้แบบนี้ หรือว่าอะไร
รถสิเด้อเขาคือ
รถอย่างนี้
เอาเขาบ่ได้อยู่หรอไหนเท่น เอารถเอาเข้าไปได้
บ่ได้มันต้องได้ว่าว่าผีว่าหนทางผิว ว่าหนทางผิวแล้วเข้าหนทางผิว เรือมัน รถมันนักได้เนี่ย ถ้ารถเบาเนี่ยง่ายกว่านี้เนี่ย
เห็นดิ โอเคฮอดละทุกคนเลย อาณาจักรโต่ยโย่ย ส่วนที่เข้ามาบ่แม่นธรรมดา เอ้ย หมดรถหาก็ล่าง ว่าแล้วนะพอตู้ใส่ออกไปซื้อเครื่องเมื่อกี้นี่ ฮ่ากลับสุพรรณ โอ้อยู่นี่ <laughs> ไผ่ว่าเมื่อกี้คือว่าคือพอตู้ใส่เลยเว้ย แต่พอตู้ใส่อยู่นี่เว้ย โอเคอาจไปพร้อมทุกคนเพราะว่า บางทีมันก็งัว ที่ก็งัวบางทีก็แบ้นะเข้ามาแบบที่เฮาบ่ฮู้โต อู้สาลีเขาเป็นห่วงแล้วทุกคน นี่อันนี้ต้นต้นกล้วยที่เพิ่นฝากมาให้เนาะ เป็นต้นกล้วยแคะ ต้นกล้วยพวกน้ำว้าแคะพวกอหย่างนี่แหละ นี่สาลีเริ่มออกละบางบางต้นเนาะ แต่หลายต้นก็ยังบ่ออก พอตู้ใส่นี่เสียหญ้าบ่ฮอดใส่เธอไป ขึ้นคืนละ แต่คันเราบ่เสียก็คือสิบ่ได้ปานนี้ นะเฮาเอาปุ๋ยมาให้บ่ไกลหลายละ เป็นจังได พอตู้ใส่ เป็นจังได
โอ้ย
หึ
เพาะขึ้น
หึ
ได้ต้มยากินอยู่นี่
กระเพาะขึ้น บ่กินข้าวติ
ไม่บ่กินแล้วไหน เขาก็กินแล้วบ่ กินหลายมันจะจุกกันตัวละ
ซื้อข้าวมาให้
กินน้อยกับใคร
ซื้อข้าวมาให้นำ เอ้า มาดิ
เอาวัน อืมเอาข้าวไปลงน้ำเอา
นี่อันนี้น้ำนี่ กาแฟไข่
กาแฟถุงนั่นก็ยังพันเบิด เนี่ย
เอาอันนะ มีออกมาให้เราได้
ไป ซื้อยาห้านเขาให้รามไปซื้อยาให้หนูอ่านนี่ หรือว่าเอาสีตะไคร้
ไปกินย่างคือว่ากระเพาะขึ้น
ก็กินแต่บนนั้นพูดหรอปะ
บานประตูก็มีแล้วได้ทุกคนนะ
อยู่บ่อยู่บ่ทันจะกินเลย
นี่ นี่บนนอนเรา มีฝาเสื่อมอย่างที่ดักประตูนี่เขาไปซื้อมาใหม่เนาะ กันโจร มีพอลงพลมาหลักกับใครแน่ละ กินเหล้าอะไรโพดตี
โอ้โมได้กินมาในสองอาทิตย์สามอาทิตย์ละ
เออดีละบ่ซื้อเขาให้ละบัดนี้จึงบ่ได้กิน <laughs> เบิ่งไก่ไก่น้อยเราเอามาเลี้ยงทุกคน เราต้มน้ำกิน เราเอาไก่น้อยมาเลี้ยงพร้อม ตายตายตกน้ำ ป๊าดทนน้ำขึ้นสูงได้สูงว่ะ มันอันนั้นน่ะทุกคน ฝนตกหนักให้หนักว่าอยู่นอกกัน อ่าพอได้น้อยไอ้สิน อู้มีป้าโถ จะกบจะเขียดจะอึ่งอยู่นี่เมื่อพอ ตายอยู่นี่ก็มีสองสามโตคุณน่ะ อยู่ลุมเมื่อกี้ก็ทะลุลงไป อันนี้เบิ่งพอ
ขาดที่ขาย
พอกอ คือเด็ด
รถปูนเป่านึงเลยนี่
คือเด็ดเด็ดซ้ำนี่นึง
บ้านนานอีกก็ล่วงอย่างนี้เอา ก็ล่วงให้ขึ้นนะ
ไปกอลงนอน ก็เยอะพอโด
มันทับน้ำหนักได้เบือนลุ่มนี่นะ
อืมเอาเฮ็ด เสื้อเราเอาอันนั้นไปเกลือปลามึงดูจากบาทหนึ่ง เดี๋ยวเอาอันนี้อ่า
บ่ได้เกลือสองมื้อแล้วได
ดูเกลือสองมือละ
หัวหัวอาหารหมดอ่ะ
เบิ่ง เอาเด้ทางนี้ทางนี้
เออถุงเดียวเนาะพลาดไปเลยเอาอย่างห้องกันบอก ก็ถุงเยินห้องทุกคน
เอาอย่างห้องนี่เด้เอานี่
ไม่ซักแล้วก็คาด ไม่ชื่อมันนะ
เอาเสื้อถุงนี้ดิ เดี๋ยวเอาไปเกลือไปหนึ่งก่อน ศอกวางบน ระวังระวังเอา ปลาปลานิ่นมันก็ขึ้นมากินอยู่อ่ะ ขึ้นมากินอยู่มันบ่ เบิ่งอย่าแฝงเขาทุกคน แต่ละแต่ละเฮือเกลือไหลไปไหนจักกำ บ่ตู้ใส่ มิดกีรีบ่เห็นฮอดปลามากิน แต่อันนี้มันก็ขึ้นมากินอยู่อ่ะ
เจอในพุทธ
สองกำหัวตัวใส่ปะ
เอ้ยสองสามสี่ปั๊มก็ได้หนึ่ง
สองกำพอแล้วเราเบื้องเหรอ เบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ดีขึ้นมาแล้ว
บ่ได้เฮ็ดอันคานกายไปเนาะ
พอแล้วแหละ
มีกบนี่เอ้ยฟูอยู่เลยม้อยๆมา
กบ หญ้าแฝกเริ่มขึ้นหลายแล้วทุกคน แห่หากมันไปยึดเนาะ โอ้ทางทางนี้นี่คือว่าเครืออันนี้ลายแถววะ โอ้ปลาคอปลาดุก ถ้ากินข้าวเต็มเลย
ตัวนี้นำเสือหลายเนาะ
อ้าว อ้าว <laughs>
มันนึงปลาดุกนี่กินปลาคอนมัน มันจะเยอะกว่า
เออพอมาปองมาปล่อยซะกัน
ปลาดุกมันเยอะไว้เนาะ
ฮ่า ตุ่มตำตุ่มตำเต็มเลย ปลาคอในส่งกี่บุรอดแล้วเด้อของพ่อ
รอด
รอดตั้งแต่ก็รอดบ่รอดแล้วก็แล้วเนาะ จำเป็นละเดี๋ยวปล่อยแล้วมันขึ้นมาบ่ได้ละ
รอดไปเบิ่งหันดิ ซื้อเติมได้
เท่าไหร่สิ
ซื้อตื้มบ่ได้กินสองมื้อสามมื้อแล้ววะ
อ่อนเพลียเปียลอยเด้นวะ บ่ได้กินข้าว ตัวคล้องกับไปเสื้อเนี่ยคือมันกินเนี่ย
เออก็ไปซื้อเลยเนาะ
อ้าตัวคล้องอะมันยาวโพด
เออกับพอกที่เป็นบ้อนบ้อนไปสองสามบ้อนแล้วก็มันใน
อ่ะ
ลวกกิน นะ
ไป นี่มันก็เป็นกล้วยเฮาเอามาปลูก ที่จริงอันนี้เขาจีกออกบ่บ่จีกเนี่ย หืม ฮ้อน นี่ฝั่งนี้ ทางนี้ก็เริ่มขึ้นมากินแล้วทุกคน ขึ้นมากินเดี๋ยวก็ ปลานอกปลานินแล้วก็สิมาซ้ำห้องน้ำมื้อนี้นี่สิมาเฮ็ดห้องน้ำให้มัน คนข่าวว่าเฮ็ดหลังคาก่อนเฮ็ดหลังคาก่อนเนาะพ่อเนาะ โอ้เขา ลึกใช่ปะ
ต้นแล้วก็บ่ตัวไปคน
เด้ต้นอยู่แจนั่น นี่แหละทุกคน บรรยากาศบ่ได้มาดน ต้นนี้นี่แหละตายแล้วเด้นี่ นี่ นี่ ดึงออกเลยเนาะ
อืม
นี่
โอ้
ปวกเฮ็ดหมดนี่ ใบสแต็กหมดปวกนี่ ปานนั้นเอาเกลือห้อยแล้วเด้นี่
อันนี้ก็จักอีรถหรือว่าหรือแดงบ่แดง
อ้าบ่ส่งพุ่นวะ
แต่ว่ามันของเขาไฟมันมันเบอร์แดงอันนี้
มันอีตายแล้วนะ อ่ะอันนี้มันยาอย่างวะพอมันคืองามดีใช่ปะ นี่นะคืองัวกินงัวคือจิมัก สาลีเริ่มขึ้นแล้วทุกคนสาลีข้าวโพดเนาะ แจนั่นงามเลยแจเขียวๆเห็นบ่ งามเลย แต่ทางนี้เป็นข้าวเขาเนาะทุกคน บ่ได้ใส่อย่างเลยปะเป็นตามเป็นตามเกิด <laughs> แต่ว่าแถวนี้นี่งาม งามหลายแต่ว่าเข้าค่อนข้างว่า ทีกันโพดมันหลายเม็ดโพดเขาใส่ ใส่ได้ใส่ว่า อืมหอม
หอมอยู่วะ
โอ้โหอันนี้จนว่าเต็ม
เมื่อนั้นเต็มเพียบเลย
ต้องเสื้อลายพอเออพอละ
เออ
มันกระจายกระจายกันอยู่นะ
มันกินมาในอื่นก็ไม่ได้ตัว
เสื้อหลายๆบอนเด้ไปเสื้อแจ้นั่นพุ่นน่ะเห็นมันดีนอยู่พุ่นน่ะ มันไก่จมไปนี่ พอแล้วพอแล้วมันบุสีมากินอยู่นี่
ดีตัวนึงนะ
โซเดียวหนึ่งเกือบไปหลายกำ
ฮะมึงเสียมากวะเนาะ
อ้าบอกคำหอมทุกคนเข้าเบิ่งเข้าเข้าอย่างนี้พอ เข้ากำเลยเนาะ
กำ
เห็นบ่ทุกคน
แนวนะท่านแบบตัวครับ เห็นอยู่บุญหรอวะเขาก็ปลูกเฉพาะพันธุ์มันน่ะ
เฮาอะนะเฮาเฮ็ดแล้วเฮาเก็บไว้ไปปลูกได้เนาะ
เออ เอาไว้เป้าแล้วปีนาเนี่ย แล้วก็แป้งให้มันเพีย
พ่ออีได้จักเป่าเขานี่
เออก็ได้หลายเป้าที่โอ้
ประมาณ
มัดนี่ก็ได้มาสิบเป้า
สิบเป้าหนึ่ง <laughs> เดี๋ยว อันน่ะมืดสำเขาสุดนี่แล้วเฮามาเมียนเมียนกล้องอันนี้ก่อนเนาะ
อืม
เมียนกล้องใหม่กล้องนี่ก่อน เสื้อแต่น้อยนึงพอเครื่องกำพอละจะไปเสื้อพุ่นอีกป่ะนี่ยับไปอีก เสื้อแต่บนเกาลาย
มาลิ้น
มึงเรียบๆแถวนี้
มันเป็นยามัน
ไม่ยัง ก็มักเล่น
มาเล่นน่ะเขาฟากมาแต่ไทยเลย
อืม เสียยาเด้อโอ้
เฮ้ยเสียไหม
บอกตัวใส่เสีย นี่ ก็มักเล่น คือเขาฟากอันนั้นมักเล่นมันเขาเอาแก้นเนี่ยมาเหอะ
เออแกงที่หนูย่างมากไอ้พ่อกาอยู่บ้านดิ
พอแล้ว
อ่าความเสียดาย
เสียได้แล้วเนาะบ่เห็นอีกขึ้นมากินจากตัว
อืมให้มันเลาะมาฮอดถึงกวาง
ถ้ามันลอกก็เอาไปสู้บอลมันกินแล้วก็แล้วบอลทำอิฐเพียวปล่อยพอแล้วมันจีลาย
เดี๋ยวเสื้อบ้าง บวชเป็นพนักงาน
เอาบวกธรรมชาติติ
พูดถึงว่าพวกธรรมชาติธรรมชาติมันกินหรือหวาน
นี่ทุกคน เอ้ธรรมชาติเสือดิ ของแม่ไอแม่ไอซีเอาเหอะ
ที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาพูดดี
พอ
บ่ ยังยังอยู่รถนั่นแหละเบิ่งกันนะ
น้ำใสๆทุกคน นี่แถวนี้แบบน้าเต็มโตแล้วนะมีมีน้ำเดี๋ยวไว้หอบหน้าทุกคนเดี๋ยวตัวที่มาพ่นดินแถวนี้มันเพียงกันหมด บ่ให้มันมีบนโนนแล้วก็สิเอาพวกขี้มาวานวานแล้วก็ไทยกบดีๆแล้วก็ ปะดินไว้จักเดือนหนึงแล้วจึงสิมาปลูกข้าวใหม่หอบหน้า แล้วก็บ่ให้น้ำแบบว่าให้มันไหลแถวนี้บ่ให้มันเป็นอันนี้ให้มันแบบ ให้มันพอดีพอดี ใส่น้ำแล้วให้มันเต็ม ปรับดินนั่นแหละเนาะ กบข้าวแถวนี้งาม งามแถวนี้ค่อนข้างว่าโอเคเนาะเพราะว่า เขาเอาอะนะเกลือน้ำเกลือหดไปละ อืมแถวนี้โอเคโอเคโอเคหมด มีแต่ต้นอะนะ ต้นเดี๋ยวว่าเออต้นนี้แหละที่มันตาย เพราะว่านั่นเนาะ ปวกกิน เขาก็ซื้อต้นไม้มาปลูกละ อยู่หลังรถนั่นแหละประมาณสองต้นเนาะ เข้าทางนี้ปลูกน้ำหลังว่าเลยจังไหนมันบ่งามบ่ได้ อ้าแถวนี้น้ำมันก็เสือพอ
อืม ออกบ่ออยู่นี่ดิ
อืม เสือนั่นนี่กับไข่เดียวเนาะ ขี้ไข่นี่มันมาได้สิเดียววะ
เกิดเองที่
ป่าอยู่นี่เขาปล่อยหน่อยทุกคนมันเลยแบบว่า บ่ค่อยเห็นโตมันเนาะ แต่ว่าโตหนองปลาดุกหันค่อนข้างว่าหลาย เดี๋ยวนี้บ่แม่นแห้งบ่แม่นนั่นหมดแล้วบ่นี่ ไปหมดแล้วบ่ อาหารเฮา ปลาคอปนปลาดุกกะย่าเนาะคิดซะว่าปลาคอเป็นอาหารปลาดุกคันว่า <laughs> คันว่ามันกินกันโอ้โหหมดละ เอามาเซอน้องพี่นะพอลายนะ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ ปลาคอเนี่ยมันอยู่เทิงน้ำทุกคน มันบ่ได้อยู่ใต้น้ำเลยแต่ว่าเวลา มันใหญ่แล้วมันอาจจะอยู่ มันใหญ่แล้วมันอยู่ใต้น้ำมันอยู่พื้นน้ำพุ่นเนาะ ยังเหลืออยู่พอ ยังเหลืออยู่บ่เชื่อก็ได้ มันคือจะอิ่มมาแหละ ทุกคนเห็นบ่อยู่เทิงน้ำนี่เต็มเลย ค่อนข้างว่ามีอุปสรรคเนาะทุกคนการมาในครั้งนี้ มาฮอดแต่ออกเงินมาแต่หกโมงมาฮอดพี่ประมาณเก้าโมงจนสี่สิบโมงละจนสิสวยละ มื้อนี้เราก็ตั้งใจเอาเฮ็ดห้องน้ำให้เพิ่นแล้วก็ นั่นแหละเนาะเฮ็ดให้มันแล้วแล้วก็ไฟฟ้านี่น่าจะประมาณ อีก สองสาม มื้อเขาเจ้าก็มาใส่กงเตอร์แล้วที่บอกแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อนข้างว่าโอเคละส่วน มีไฟฟ้ามีน้ำใช้มี อ่า อันนี้พวกนี้ก็ค่อนข้างว่าอยู่ได้แล้วเนาะสบายแล้วสำนี้นี่ ถือว่าเฮาก็สิโจะไปก่อนในระยะหนึงแล้วก็ หลังจากอาจจะว่าอาจจะตัวน่าจะ ไปใต้มาค่อนข้างว่าอีกประมาณ สองหาสามเดือนพุทธิบ่จึงสิแล้ว เพราะว่า สิค่อยๆทยอยไปนะ ประมาณอีกสองมื้อสองมื้อตัวก็ไปแล้วนะทุกคน เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้สิขอตัวลาไปก่อนสบายดีเจอกันคลิปหน้า